สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับแวมนะคะ ในมุมมองดัชนีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกเลยนะคะ ที่แวมจะมาแชร์มุมมองของการเทรดดัชนีให้กับเพื่อนๆทุกคนฟังนะคะ หลังจากที่มีโค้ชฟ้าแล้วก็โค้ชฟิล์มนะคะ พาดูมุมมองทองคำกันมาแล้วนะคะ เรามาดูกันบ้างว่าเฮ้ยถ้าเป็นในมุมมองของดัชนีเนี่ยวันนี้นะคะจะมีมุมมองอย่างไรบ้างนะคะ โดยแวมจะพามาดูทุกวันเลยนะคะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ ดังนั้นใครที่เป็นแฟนดัชนีเนาะใครชอบเทรดดัชนีนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ติดตามได้ใน YouTube ของ Bravo Trade Academy ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ โดยมุมมองของดัชนีที่แวมจะพามาดูเนี่ย ก็จะเป็นของตัว ดี อี สามสิบ นะคะ เป็นหลัก เพราะว่าเป็นตัวที่มี volume ที่ดีมากนะคะ แล้วก็อาจจะมีบางวันพาดูเป็นตัวของ ยู เอส หนึ่งร้อย หรือ ยู เอส สามสิบ บ้างนะคะสำหรับกราฟนะคะ ดี อี สามสิบ เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ Time Frame Month นะคะ โดยตอนนี้เพิ่งจะปิดแท่งเดือนไปนะคะ ก็คือเพิ่งเริ่มเดือนใหม่ก็คือเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะ เรามาดูของเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ จะเห็นว่าเมื่อเดือนที่แล้วนี่ราคานะคะ ปิดเป็นแท่งสีเขียวนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ปิดเขียวแบบเกือบจะเต็มแท่งเลยนะคะ บ่งบอกถึงแรงซื้อที่ยังมีมาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ โดยถ้าเราดูเทรนด์แล้วเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะคะ ว่าเทรนด์ยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้น อันนี้เป็นของมันเลยนะคะ เป็นภาพใหญ่มากๆ ก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ และล่าสุดเนี่ยเขาสามารถทำ high ชนะ high ก่อนหน้าได้นะคะ ก็คือเอาชนะ all time high ไปได้แล้วนั่นเองนะคะ ก็คือเป็น new all time high เลยทุกคนดูนี่นะคะ อันนี้ก็คือแบบ high ก่อนหน้าที่เขาเคยทำไว้แบบสูงสุดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเขาสามารถทำ high ชนะได้นะคะ แถวแถว หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย จุดนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็มีโอกาสสูงมากนะคะ ที่ปิดแท่งเดือนแบบนี้มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อได้นะคะ เพราะอะไร หนึ่ง ทุกคนลองมาสังเกตแท่งเทียนกันนะคะ จะเห็นว่าราคาโลนะคะ ราคาโลต่ำสุดก็คือตรงปลายไส้เทียนเล็กๆเนี่ยนะคะ ราคาเนี่ยสามารถทำชนะโลต่ำสุดของเดือนก่อนหน้าได้ อืม เดือนก่อนหน้าก็คือแท่งแดงนี่เองนะคะ ถ้าเขายกขึ้นมาได้อย่างเงี้ยก็คือแปลว่าเขาทำโลเนาะ ยกสูงขึ้นนะคะ ไม่พอนะคะ ราคาไฮสูงสุดก็คือปลายไส้บนนะคะ ก็สามารถทำไฮชนะไฮของเดือนก่อนหน้าได้นะคะ บ่งบอกว่าโอ้โหแรงซื้อนี่รุนแรงมากนะคะ ไม่ได้ทำโลต่ำกว่าเดิม แถมยังทำไฮสูงขึ้นด้วยนะคะ อืม นี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณบ่งบอกนะคะ ว่าในภาพใหญ่เนี่ยราคามีโอกาสจะขึ้นต่อมากๆเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเราไปดูของ เอ่อ demand หรือ supply นะคะ เพราะว่าเราจะเน้นเทรดด้วย demand supply zone เป็นหลักเนาะ ถ้าเป็นของมันเนี่ยเราจะเห็น demand อยู่ตรงนี้นะคะ เป็น demand ที่ค่อนข้างกว้างนะคะ เพราะว่าเป็นของ time frame ใหญ่ อืม เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสีให้นะคะ อ่ะ เป็นสีม่วงเนี่ยแหละเนาะ ขอบให้ข้างในเป็นสีม่วงด้วยละกัน ให้รู้ว่าเนี่ยคือเป็นกรอบของโซนมันนะคะ ตรงนี้เป็นภาพใหญ่ราคาเคยมา test ไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ก็มีโอกาสที่ถ้าราคาเนี่ยมีแรงขายกลับมาก็มีโอกาสที่จะมาตรงนี้เพื่อขึ้นต่อได้นะคะ แต่อันนี้ก็คือเป็นภาพกว้างมากๆนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูของ week กัน อืม time frame week นะคะ โอ้โห เรามาดูเทรนกันก่อนเนาะ เทรนของ week ก็เช่นเดียวกันนะคะ ยังคงเป็นเทรนขาขึ้น ทุกคนดูนะคะ เนี่ยเราจับ swing low swing high แบบเนี้ย แล้วก็จะเห็นชัดเจนแล้วว่า week เนี่ยยังคงเป็นเทรนขาขึ้น จนกระทั่งล่าสุดนะคะ ก็ยังคงขึ้นต่อนะคะ แบบไม่มีการเสียทรงหรือเสียเทรนใดๆเลยนะคะ ถ้าเขาจะเริ่มเสียเทรนเนาะ เขาจะต้องหลุดนะคะทุกคน หลุดบริเวณนี้นะคะ swing low ล่าสุดนะคะ ที่ส่งราคาขึ้นไปทำ high ก็คือแถวแถว swing low นี้นะคะ ตราบใดที่เขายังไม่หลุด low นี้นะคะ ยังบ่งบอกว่าเทรนขึ้นของ week เนี่ยมีความแข็งแรงมากๆนะคะ เรายังมองขึ้นได้อีกยาวๆเลยในภาพนี้นะ ในภาพของ week นะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อ เอ่อ ราคานะคะของ week เนี่ยที่ถ้าเป็นจุดสุดท้ายนะ ถ้าเขาจะไม่เสียทรงนะ ก็คือแถว หนึ่งห้าหกสี่ศูนย์ นะคะ เราก็อาจจะเอาเส้นมาวางไว้ก็ได้นะคะ เป็นภาพกว้างๆว่า เฮ้ย ถ้าเราเทรดมันเพลินแล้ว ถ้าเกิดราคามาหลุดตรงนี้ อาจจะเริ่มมองเสียเทรน อาจจะมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นขาลงก็ได้นะคะ อาจจะเอาเส้นมาวางไว้แบบนี้นะ แต่แบมขอไม่วางนะคะ จะได้ไม่รกเกินไปเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ ลองไปตีกราฟ ลองฝึกวิเคราะห์เอง เอาเส้นมาวางแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค จากนั้นนะคะ เรามาดูแท่งเทียนกัน แท่งเทียนล่าสุดนะคะ ของวีคที่แล้วนะคะ ก็คือแท่งนี้ แท่งนี้นะคะ แท่งเขียว อืม ปิดแบบใหญ่ยาวเนื้อแน่นเช่นเดียวกันนะคะ คล้ายๆกับของมันเลยนะคะ แต่อันนี้จะมีแตกต่างนิดหน่อยทุกคนดูนะคะ ราคาโลนะคะ ที่เป็นไส้ล่างของแท่งเทียนเนี่ยต่ำกว่าราคาโลของวีคก่อนหน้านิดหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ นิดนึง อืม ซึ่งบ่งบอกว่าโอเค อาจจะมีแรงขายมาก ทำให้ราคาเนี่ยต่ำลงได้ แต่จุดสำคัญทุกคนดูนะคะว่าแรงซื้อนะคะที่มากกว่าทำให้เขาสามารถปิดเขียวได้ ไม่พอนะคะ ราคาปิดนะ ราคาปิดก็คือจุดสุดท้ายนะคะ ก็คือสามารถปิดชนะราคาปิดของวีคก่อนหน้าได้ อืม อาจจะไม่ได้เป็นทำไฮชนะก็ตามนะคะ แต่ว่าราคาปิดเนี่ยสามารถเข้ามาปิด เห็นไหมคะ เป็นเขียว เอ่อเนื้อเทียนเขียวเต็มแท่งนะคะ ปิดแบบนี้ได้เนี่ยบ่งบอกว่าแรงซื้อกลับมานะคะ เขาหลุดไปแต่แรงซื้อกลับขึ้นมาได้ แล้วปิดเป็นแบบเต็มแท่งแบบนี้ บ่งบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่ week ใหม่นี้ราคาจะขึ้นต่อได้ อืม นะคะ เนี่ยแค่แท่งเทียนเราก็สามารถที่จะดูพฤติกรรมได้แล้วนะคะ แล้วมันประกอบกับการที่เทรนยังคงเป็นขึ้นดังนั้นนะคะ เรายังคงมองหน้าเทรด buy ที่ได้เปรียบนั่นเอง อ่ะ เรามาต่อกันที่โซนนะคะสำหรับ week เนี่ย ตอนนี้โซนนะคะ ถ้าจะมีก็คือจะเป็นข้างล่างนี้เลยนะคะ จะเป็นกลุ่ม demand zone นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนสีเนาะ ปึ๊บ สีน้ำเงินอ่ะอาจจะคล้ายๆกันนิดนึงนะคะ ก็คือจะเป็น demand ข้างล่างนะคะ ถ้าใครเรียนกับของ Bravo เราง่ายๆเลยก็คือเป็น Drop Base Rally นั่นเอง ทุกคนจะเห็นว่ามีแท่ง Rally ที่แข็งแรงมากๆนะคะ ใหญ่ยาวเนื้อแน่นแบบนี้นะคะ มีแรงซื้อมากแน่นอน แต่อันนี้ก็จะเป็นภาพไกลนิดนึง เพราะว่าเป็นของ week นะคะ มีโอกาสถ้าราคาลงมาตรงนี้เราจะพิจารณา buy กันนะคะ เราก็ตีไว้ก่อน ทีนี้จุดที่เขามาติดอยู่ล่าสุดจะเป็นแนวรับนะทุกคนลองดูดีๆนะคะ ก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นแนวต้านมาก่อน ทุกคนดูการเดินทางนะคะ คือราคาขึ้นมาติดไม่ผ่านนะคะ ย่อลงมาติดอีกครั้งหนึ่งไม่ผ่าน พอกลับขึ้นไปใหม่สามารถขึ้นไปชนะได้นะคะ จากแนวต้านกลายเป็นแนวรับนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นแนวรับที่มีความแข็งแรงนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยมาติดหลายรอบเหมือนกันนะคะ ไม่ผ่าน นะคะ แล้วตอนนี้ก็คือเด้งขึ้นไปอยู่ นะคะ ตรงนี้แนวรับมีนะคะ แต่โซนจะอยู่ข้างล่างสำหรับ week นะคะ ดังนั้นมุมมองของ week ก็เช่นเดียวกัน มีโอกาสขึ้นต่อ ขึ้นต่อได้ แต่จะขึ้นต่อถึงไหน เดี๋ยวเราต้องมาดูกัน ต้องดูโมเมนตัมอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าในในภาพใหญ่เนี่ยเขาไม่มี supply แล้วนะคะ ที่เป็นข้างบนเนาะ เนื่องจากว่าเขาเป็น all time high แล้วนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราไปดูใน time frame ที่เล็กลง เราก็อาจจะเห็นจุดเข้าแล้วก็พฤติกรรมของกราฟได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ามาดูที่ day กัน day เนี่ยเช่นเดียวกันเลยทุกคนดูเทรนกันก่อนนะคะ เทรนล่าสุดนะคะ เขาเป็นขาขึ้นเนาะ แต่เขามีการเสียเทรนก็คือทำ low ชนะ low ก่อนหน้าได้นะคะ แต่อีกนั่นแหละนะคะเขามีแรงซื้อกลับขึ้นมานะคะ ดันตัวขึ้นมานะคะ มีโอกาสมากๆเลยที่เขาเนี่ยจะขึ้นไปทำ new high ได้นะคะ แต่ถ้าเขาจะขึ้นไปได้เขาจะต้องผ่านด่านซะก่อนนะคะ โดยด่านแรก ที่เขามาติดอยู่ตอนนี้ก็คือเป็น supply นะคะ supply zone ของ day นั่นเอง มาเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะคะ นี่ supply zone นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือ การที่เขาทำ low ชนะ low ก่อนหน้าได้นะคะ เขาก็จะได้ คิว เอ็ม อืม เป็น คิว เอ็ม sell นะคะ นี่เห็นไหม เขาซ้อนกันอยู่นะคะ ระหว่าง supply กับกรอบของ คิว เอ็ม อืม อ่า เดี๋ยวแวมเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วกันนะคะ คิว เอ็ม โอเค อ่า ถ้าถามว่าตรงนี้มีทั้ง supply และมี คิว เอ็ม sell เรา sell ได้ไหม บอกเลยว่าถ้าจะ sell ตรงนี้นะคะ ต้องมี confirm ทุกคน เพราะว่าอย่างที่เราไล่เรียงกันมาตั้งแต่ month ตั้งแต่ week นะคะ แล้วจนมาถึง day เนี่ย ก็ยังคงเป็นขาขึ้นทั้งหมดเลยนะคะ time frame ใหญ่ทั้งหมดเป็นขาขึ้น day เขาแค่เสียเทรนแต่เขายังไม่ได้ปรับตัวเป็นขาลงเลยนะคะ ดังนั้นการที่เราจะเทรด sell ตรงนี้เนี่ย ควรจะต้องมี confirm confirm มีอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเนาะ เราอาจจะเข้าไปดูใน time frame ที่เล็กๆนะคะ อย่างเช่น หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ถ้าราคามีสัญญาณกลับตัวเช่น bearish classic divergence เราก็สามารถ sell ได้ แต่ย้ำนะคะว่าเป็นการ sell สั้นๆ เพราะว่ายังสวนเทรนอยู่นะคะ หรือถ้าใครมีชุดความรู้นี่เป็น คิว เอ็ม sell แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ รอให้ขาขึ้นของ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเสียเทรนก่อน แล้วเราไปใช้ sell คิว เอ็ม อ่าแบบสั้นๆเหมือนกันเก็บ หนึ่งต่อหนึ่ง ก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะมา sell กด sell ตรงนี้เลยเนี่ยมีความเสี่ยงนะคะ เนื่องจากว่า หนึ่ง กรอบมันกว้างมากนะคะ มันเป็นของ day เนาะ แล้วก็สัญญาณนะคะยังไม่มีเลยตอนนี้นะคะ แรงซื้อยังเข้ามาเยอะมากนะคะ ถ้าเราเข้าตอนนี้มีความเสี่ยงมากนะคะ ดังนั้นเรามาหาจุด buy ก็จะสวยกว่านั่นเอง โดยจุด buy แรกนะคะของ day ที่เห็นตอนนี้เลยก็คือตรงนี้นะคะ มี demand ที่เขาสร้างทิ้งไว้นะคะ เป็น demand ใหม่เลย แล้วก็เป็น demand ที่มีความแข็งแรงด้วย ทุกคนจะเห็นว่า imbalance ใหญ่ยาวเนื้อแน่นมากๆนะคะอ่ะถ้าเราจะ buy ตรงนี้นะคะ เราสามารถรอให้ราคากลับมา ตรงนี้มีความน่าสนใจมากๆเลย ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งห้าหนึ่งสองศูนย์ เนาะ ขอบของ demand zone ตรงนี้นะคะ อืม หนึ่งห้าหนึ่งสองศูนย์ ขอบล่างอยู่ที่ หนึ่งห้าศูนย์สี่ศูนย์ จุดนี้ประมาณ แปดสิบ pip นะคะทุกคน ถ้า แปดสิบ pip เนี่ยเปรียบเทียบก็คือ แปดร้อย จุดนะคะเอ่อการนับ pip ของดัชนีกับตัวทองคำจะไม่เหมือนกันนะคะ ของทองคำเนี่ยเอ่อหนึ่ง pip เนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อย จุด แต่ถ้าของดัชนีเนี่ยหนึ่ง pip ก็เท่ากับ สิบ จุดนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ แปดสิบ pip มันเท่ากับ แปดร้อย จุดนะคะ บางคนอาจจะชินทองคำมันไม่ใช่แบบโอ้โห แปดพัน จุดไม่ใช่นะคะ แปดสิบ pip ก็คือ แปดร้อย จุดนั่นเอง ถือว่าไม่ได้กว้างเกินไปสำหรับ Time Frame Day นะคะ ดังนั้นตรงนี้พิจารณา buy ได้ ถ้าลงมานะคะ มีโอกาสมากเลยที่เขา จะย่อลงมานะคะ ถ้าย่อลงมาเนาะ เราสามารถ buy ตรงนี้ขึ้นไปได้นะคะ แต่ถ้าเขาไม่ลงมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงว่ามี pattern อะไรให้เรา buy หรือเปล่านะคะ โอเค อ่ะ ใน time frame day นะคะ นอกจากตรงนี้แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะคะ เป็น demand ข้างล่าง อืม ถ้าหลุดตรงนี้มาก็จะมี demand ข้างล่าง อันนี้ก็จะเป็นกรอบกว้างๆเนาะ ตีไว้ก่อน แล้วก็สำหรับ supply ตรงนี้ถ้าเกิดแรงซื้อเยอะมากจนเขาทะลุชนะไปได้ จุดสำคัญเลยอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นจุดนี้นะคะ เป็นแนวต้านเดิมนะคะ เป็นแนวต้านและเป็น supply เดิมที่ส่งราคาเนี่ยลงมาได้นะคะ ก็คือหลังจากที่เขาไปแตะ all time high เนาะ เขาสามารถส่งราคากลับลงมาเอาชนะ demand ตรงนี้ของ day ไปได้ด้วย ทำให้ตรงนี้เป็นแรงแรงขายที่แข็งแรงมากๆนะคะ จุดนี้มีโอกาสนะที่ราคาจะมา test และย่อนะคะ ถ้าเราจะพิจารณา sell จริงๆ เราพิจารณาข้างบนนี้สวยกว่านะคะ ก็จะมีเป็นตรงนี้นะ ราคานะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหกสี่สี่ศูนย์ นะคะ โดยประมาณเลขกลมๆเนาะ อืม แถวๆนี้นะคะ ตั้งแต่ตรงนี้เราอาจจะเริ่มพิจารณา sell หาจังหวะหาสัญญาณในการ sell ได้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือภาพของ day เนาะ ทีนี้เราไปดูใน สี่ ชั่วโมงกันบ้าง อืม สี่ ชั่วโมงนะคะ พอเรา drop มาดูใน time frame ที่เล็กลงเราก็จะเริ่มเห็นพฤติกรรมที่ชัดเจนขึ้นนะคะว่าราคาเนี่ยเป็นเทรนขึ้นแล้วนะ เรียบร้อยทุกคนดูนะคะ นี่ปึ้งขึ้นเรียบร้อยเลย แล้วเขาก็สร้าง demand ไว้ด้วยนะคะ ก็คือจะเป็น demand ที่ซ้อนอยู่กับของ day เนี่ยแหละ จุดนี้น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะว่าพอเรามามาดูใน สี่ ชั่วโมงแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่ามีทั้ง demand และแนวรับ เออ ทุกคนอาจจะงงว่าแนวรับยังไง นี่เหมือนคล้ายๆเดิมเลยค่ะ ตรงนี้เคยเป็นแนวต้านมาก่อน เห็นไหมคะ ราคามาติด มาติด แล้วก็ชนะขึ้นไปแบบนี้ เราจะได้แนวรับด้วย แล้วก็ยังมี demand zone ด้วย อย่างที่บอกจุดนี้น่าสนใจมากๆนะคะ ถ้าราคาลงมาเราพิจารณา buy กันได้นะคะ นี่ ให้ไว้เลยเนาะ จากนั้นนะคะ ถ้าเราไปดู supply ก็จะเห็นว่าตรงนี้มี supply ที่ราคาเนี่ยกำลังวิ่งเข้ามาอยู่นะคะ เป็น supply ที่ซ้อนอยู่กับกลุ่มของ supply ของ day เช่นเดียวกันนะคะ นี่เขาซ้อนๆกันอยู่ แต่ถามว่าตอนนี้แรงซื้อยังเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ อย่างที่บอกเลยถ้าเราจะ sell ต้องมีสัญญาณ confirm นะ ถ้าเราจะ sell ต้องมีสัญญาณ confirm ถ้ามีสัญญาณ confirm นี่เราอาจจะได้เด้ง sell กันสั้นๆ แล้วก็ลงมา buy กันข้างล่าง อันนี้ก็คือภาพแรกที่มีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ หรือถ้าเกิดว่าโหเขาอาจจะไม่ได้มีสัญญาณเลยนะคะ เขาขึ้นไปเลยแบบนี้ เอาชนะ supply นี้ได้นะคะ เราก็จะมองหา demand ถ้าเกิดเขาสร้างโซนใหม่ไว้ เราก็จะย่อ buy ขึ้นไปหาข้างบนแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็คือเป็นมุมมองของ สี่ ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวขอไปดู หนึ่ง ชั่วโมงหน่อยว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ โอ้โห หนึ่ง ชั่วโมงไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ จะเป็นจังหวะที่ราคาไหลขึ้นนะ ทุกคนลองดูนะคะ แท่งเทียนเนี่ย จากที่เขามีแรงซื้อเยอะ พอเขาใกล้ supply ก็อาจจะเริ่มมีการต่อสู้กันระหว่างแรงซื้อแรงขายนะคะ แต่แรงซื้อเนี่ยพยายามดันตัวตลอดเลยทุกๆแท่งเลยทุกคนดูนะคะ พยายามดันตัวขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นตอนนี้การการที่จะ buy ตรงนี้ก็มีความเสี่ยง เพราะว่าใกล้โซนสีแดงนะคะ แต่การที่จะ sell ตรงนี้ก็มีความเสี่ยง เพราะว่าเทรนด์ยังคงเป็นขาขึ้น อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเราจะ sell sell ได้ แต่ต้องมีสัญญาณ confirm นะคะ อ่ะ ฉะนั้นเรากลับมาที่ภาพใหญ่ของเรา จุดที่เราจะรอนะคะ อย่างที่บอกเลย ดังต่อไปนี้ ภาพแรกนะคะ ลงมาที่ตรงนี้ เราจะ buy กันเนาะ จุดที่หนึ่ง แต่ถ้านะคะ ราคามาดัวเดียตรงนี้แล้วมีสัญญาณให้เรา sell เราจะใช้การ sell ด้วย คิว เอ็ม นะคะ ถ้า Classic Divergence ต้องสั้นๆจริงๆนะทุกคน หรือถ้าใครมีเทคนิคชุดความรู้อื่นเช่น Scalping นะคะ หรือสับปลายไส้ต่างๆเนาะ ถ้าเป็นนักเรียนของ Bravo นะคะ ก็สามารถใช้เทคนิคนั้นๆได้ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไร พี่ๆรอเทคนิค คิว เอ็ม อันนี้จะมีความชัวร์สูงกว่านะคะ เพราะว่าแรงซื้อเนี่ยมันเสียเทรนแล้ว เห็นไหมคะ มันสามารถทำให้ คือแรงขายเนี่ย ถ้าเข้ามาใน supply แล้วแรงขายเขาสามารถทำให้การเป็นขาขึ้นเนี่ยเสียเทรนได้เนี่ย แปลว่าแรงขายตรงนี้เฮ้ยมันมีของนะคะ แล้วเราก็รอ sell ด้วย คิว เอ็ม ตรงนี้จะปลอดภัยที่สุดนะคะ หลังจากนั้นถ้าราคาลงมาแล้วเราก็ค่อยมาหาจังหวะ buy ข้างล่างกัน กับอีกแบบนึงนะคะ ถ้าราคาอย่างที่บอกเนาะ ต่อสู้นะคะ พยายามดันตัวขึ้นไปและสร้าง demand ไว้นะคะ เช่นเห็น imbalance แข็งแรงใหญ่ยาวเนื้อแน่นนะคะ นี่แบบนี้นะคะ เราก็จะย่อ buy กัน เออ ตรงนี้นะคะ เพื่อไปหาข้างบน แล้วพอไปหาข้างบนเข้าเข้าหาโซนสีแดงโซนถัดไป เราก็หยุดก่อน แล้วเราก็อาจจะได้หาสัญญาณจังหวะ sell กันข้างบนนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับมุมมองดัชนีในวันนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ที่อยากจะให้แนะนำติชมตรงไหนนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกับแวมได้ใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ